แล้วก็หลายหน่วยงานเองเขาก็มีการจัดกิจกรรมนะเพื่อที่จะรณรงค์ในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ อย่างเนี้ยค่ะนักแสดงแล้วก็ผู้ประกาศข่าวของช่อง 7 นะคะกับโครงการ7สีปันรักให้โลกเนี่ยเขาชวนสายบุญนะคะไปวิ่งแบบปลอดคาร์บอนค่ะ คือให้รวบรวมกระป๋องอลูมิเนียมรีไซเคิลแล้วก็ไปทำขาเทียม 100 ขาให้กับคนพิการนะคะนี่ได้ 2 ต่อเลยนะ ช่อง 7 HD ค่ะส่งหลุยส์ เฮส ดารานักแสดงและพี่บีนะคะกมลาสน์ เอียดศรีชายค่ะ ผู้ประกาศข่าวช่อง 7 HD ของเราเป็นตัวแทนโครงการ 7 สีปันรักให้โลกนะคะ ไปร่วมพูดคุยในเวทีเสวนามุมมองสิ่งแวดล้อม ร่วมกับตัวแทนผู้พิการ นักกีฬาผู้พิการและภาคีเครือข่ายนะคะ แล้วก็มีการเชิญชวนให้มาร่วมกิจกรรมกัน เป็นกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนการกุศลนะคะ Recycle for Life We Can Run Fun for Lake นั่นเอง เพื่อมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 31 มีนาคมนี้ บริเวณลานกลางท้องสนามหลวงเขตพระนครนะคะกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมก็จัดขึ้นในรูปแบบปลอดคาร์บอนด้วยค่ะ ตั้งเป้าหมายสนับสนุนการผลิตขาเทียม 100 ขา มอบแก่ผู้พิการที่มีความยากไร้ให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ รวบรวมเอากระป๋องอลูมิเนียมใช้แล้วกลับเข้าสู่ระบบรีไซเคิล 4,800,000 ใบค่ะ
การค้าขาดอีก
รวบรวมนะครับกระป๋องทั้งหมดนะครับ 4.8 ล้านใบนะครับเพื่อมาส่งต่อนะครับให้กลายเป็นขาเทียม 100 ขานะครับมูลค่ามากกว่า 2.5 ล้านบาทให้กับมูลที่ขาเทียมนะครับของสมเด็จย่านะครับและในงานนอกจากการสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมแล้วก็ยังสามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับโดยที่เราจะให้ผู้เข้าร่วมงานนะครับ1คนนำกระป๋องอลูมิเนียม 5 ใบนะครับในการแลกบิฟกับเสื้อในการวิ่ง
ก็ยังไงติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ www.facebook.com/wecanrunfunforlake นั่นเองนะคะเผื่อใครสนใจไปร่วมนะมินิมาราธอนไหวอยู่นะ
ครับ
5 กิโลเมตรเอามาสักหน่อยไหมพี่เจ
โอ้คงจะไม่ไหวตอนนี้ ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยเนาะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ